ค่ะไปดูการ fitting เสื้อผ้าของพระนางในละครเรื่องคุณหนูฉันทนานะคะ คุณต่ายแล้วก็คุณโดนัทค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดกล้องในเดือนหน้าค่ะ
เตรียมจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้าแล้ว นักแสดงจากคุณหนูฉันทนาละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่จากค่ายทีวีซีน ก็เดินหน้า fitting เสื้อผ้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีแม่ก้อยทาริกาและผู้กำกับชนะคราประยูรมาดูแลความเรียบร้อยค่ะ โดยนางเอกของเรื่องโดนัทมนัสนันท์ต้องมารับบทสาวนักเรียนนอกเอาแต่ใจ ซึ่งถูกพ่อดัดหลังให้ไปเป็นสาวโรงงานที่โรงงานของตัวเอง โดยมีหนุ่มต่ายพายุมารับบทดีเจหนุ่มหน้ามนขวัญใจสาวฉันทนาค่ะ
อ่านบทแล้วชอบเลยค่ะแต่ก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกว่าเวลาที่เป็นคุณหนูสุดๆแล้วไม่ได้อะไรเรากรี๊ดอ่ะกรี๊ดเลยนะกรี๊ดแบบจะเอาอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่าต้องไปเป็นสาวโรงงานไปเจอกับต่ายเป็นดีเจลูกทุ่งคลาสสิก ที่ก็เริ่มจากเขาก็ว่าเราออกอากาศเพราะเข้าใจเราผิดอะไรเงี้ยเราก็โทรไปด่าเขาในรายการปลอมเสียงเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นเมียน้อยพ่อมันก็มีเรื่องวุ่นวายอะไรเงี้ยตรงนั้นว่าน่าจะถูกใจสาวโรงงานนะอ่านบทเองยังแบบอยากเล่นแล้ว
งานนี้สาวโดนัทบอกต้องทำการบ้านอย่างหนักเพราะไม่ค่อยได้เล่นละครโรแมนติกคอมเมดี้แต่ที่ลำบากใจกลับไม่ใช่เรื่องบทบาทค่ะ
ที่ลำบากใจก็คงเป็นเรื่องปลาร้า เพราะว่าในเรื่องเราต้องแพ้ปลาร้าแบบ เห็นแล้วแบบคลื่นไส้จะอ้วกแต่ชีวิตจริงแบบเห็นแล้ว น้ำลายไหล น้ำลายไหล พุ่งเข้าใส่อะไรอย่างเงี้ย
คุณหนูฉันทนายังได้นักแสดงมาสร้างสีสันอีกมากมาย รวมทั้งหนุ่มอ๊อฟ AF ในบทนักร้องลูกทุ่ง งานนี้บุงาปากแดงจากดงผู้ดีเปลี่ยนมาใส่ชุดสาวฉันทนาแล้วเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน